สวัสดีค่ะ วันนี้ กิ๊กมาทำบุญวันเกิดยายคำคุณแม่ของป้าโมเนาะนี่ค่ะ ที่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กพระคุณนะคะ อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นอาหารที่ทำมาเลี้ยงเด็กๆนี่ผัดวุ้นเส้น อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไก่กระวาน <laughs> มองไม่เห็น แล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาค่ะ เสียงเบาหน่อยนะคะ อันนี้ก็เค้กกล้วยหอมเนาะ เค้กกล้วยหอม แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าต่างๆค่ะ นี่ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลากายเนาะ ผัดวุ้นเส้น นี่ค่ะ ไก่กระวานค่ะ ไก่ต้มกระวาน ต้นกระวานนี่มีคืออยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนาะ แล้วก็เค้กกล้วยหอม นี่เป็นรูปกล้วยเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะคะ ข้าวเหนียวก็จะประมาณนี้ เนาะ นะคะสำนักงานสถานสงเคราะห์บ้านเด็กพระคุณเนาะ อันนี้น้องส้มจีนเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะ พี่จะขอถามว่าเนี่ยสถานสงเคราะห์บ้านเด็กพระคุณน่ะ เป็นเด็กเด็กยังไงถึงมาอยู่ที่นี่คะ
เป็นเด็กที่ได้รับผลกระทบจากพ่อแม่ที่ติดเชื้อเอดส์อะค่ะ
อ๋อ HIV เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็พ่อแม่เสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยมาอยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็ จะมีเด็ก ที่ติดเชื้อแล้วก็ไม่ติดเชื้อค่ะ คนที่ไม่ติดเชื้อก็คือหมายถึงว่า พ่อแม่เขาติดเชื้อแต่ว่า เหมือน ลูกได้รับผลกระทบอะ
อ๋อ
แต่ว่าลูกไม่ได้ติดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เลยมาติดต่อศูนย์ที่นี่เนาะมาอยู่มาทำน้องนำน้องมาอยู่ที่นี่ ค่ะ แล้วตอนนี้มีน้องทั้งหมดกี่คนคะที่นี่
ตอนนี้มี 33 ค่ะ
33 คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณป้าโมนะคะ จากประเทศอิตาลีที่ได้นำอาหารมาเลี้ยงเนื่องในวันเกิดของคุณยายคำซึ่งเป็นคุณแม่ของป้าโมนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณยายคำขอให้คุณยายคำมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะที่มั่นคงนะคะ ขอให้ พระเจ้าอวยพรคุณยายคำ ในทุกๆเรื่องรวมถึงคนในครอบครัวของคุณยายคำด้วยนะคะ ขอให้ มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยายคำนะคะ คุณยายคำก็คือคุณแม่ของป้าโม ป้าโมที่อยู่แก๊งซี่ซี่นี่แหละค่ะ ป้าโมคือป้าโมได้โอนเงินมาให้กิ๊กเป็นสะพานบุญให้เนาะ ให้กิ๊กเอาเงินไปทำบุญเนาะ กิ๊กก็ได้เอาเงินไปทำบุญที่ บ้านเด็กพระคุณ บ้านเด็กพระคุณนี่คืออยู่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนี่แหละค่ะ กิ๊กก็ให้คุณแม่ของเพื่อนน่ะ ทำกับข้าวให้ แล้วกิ๊กก็ซื้อขนมไปให้เด็กๆเนาะ แล้วก็กิ๊กก็ได้ใส่ซองทำบุญ เขาเรียกว่าอารามคาแมวอะค่ะ คือของคริสต์คาทอลิกค่ะ ก็คือมาเซอร์เขาก็จะสวดให้คุณยายคำเนาะ แล้วก็ โอนเงินไปที่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กบ้านพัทยาค่ะ คือบ้านเด็กกำพร้าเนาะ ค่ะ ป้าโมได้โอนเงินมาให้ไปทำบุญให้คุณยายคำเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณยายคำเนาะ แล้ววันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณยายคำนะคะป้าโมบอกว่าคุณยายคำอายุ 88 ปีแล้ว กิ๊กก็ขอให้คุณยายคำมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจปลอดภัยจากโควิดนะคะ คุณยายคำและขอให้คุณยายคำมีความสุขทุกคืนวันเนาะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดค่ะ คุณยายคำ